เราสองเคยผ่านชีวิตโดดเดี่ยวสองเราเคย
ถ่ายเป็นวิดีโอ
เต็มที่หนทางยังอยู่เสมอ
โล่ตาสวย
เพียงเรามีเราอาจจะเดินไปทางไหน ไม่หวั่น จับมือกันเดินด้วยใจอดทน ใครสักคนแล้วลองชูมือกันขึ้นไป จะฝ่าฟันจากทุก
ใส่เสื้อแล้วใส่เสื้อแล้ว
จับมือกันไป
ใส่เสื้อแล้ว
กอดคอกันไปไม่กลัวใครไม่พา
ชุดไอ้จอนนี่มัน
ชุดจอนนี่เหรอ เขาบอกชุดจอนนี่ จำได้หมดเสื้อจอนนี่
จอนนี่3เท่าของตัวนี้
เออใช่ใช่เห็นแล้ว แต่ตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นนะ
กอดคอกันไปนะคะไม่ต้องกลัวใครผ่านนั่นเองนะคะ
เริ่มใหญ่ขึ้น ในนั้นนิดเดียวแต่ว่าตัวจริงน่ารักกว่าในเฟซอีก
อยู่กันมา 3วันแบบนี้แล้วนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะใครที่ อันนี้ไม่ได้มาหาบ้านวันนี้หล่อเลยนะคะ มาถ่ายรูปหน่อยเร็ว
ล่อ
โลกกลัวเราเปล่าวะ โลกกลัวเราเปล่าลูก
โลกอยากจะมาอยู่บ้านเดียวกับเรา
เราเป็น background ให้โลหน่อยเลย
ล่อครับล่อทางนี้ทางนี้
ยังไม่มืออาชีพเหมือนจอนนี่เลย
ทางนี้ลูกทางนี้
โล
ไม่เหมือนจอนนี่นะจอนนี่นิ่งกว่า
เราค้างไว้ก่อนได้ไหม
แม่ ตกลงมาหมดหล่อเลยนะลูก วันนี้โล่หล่อค่ะ
โอ้
วันนี้ไม่ต้องเรียกโล่ให้เรียกหล่อแทนนะคะ
แม่ แม่